ถ้าคว่ำกระดานแลนด์บริดจ์ยังไม่ได้ สงสัยพวกเขาคงไม่ยอมหยุดกันจริงๆครับ จากเริ่มแรกก็ใช้คนระดับรัฐมนตรีออกมาแพลมๆ บอกว่าอยากจะหยุดโครงการนี้ ปรากฏว่าแหย่รังแตน คนไทยในโซเชียลแห่กันออกมาปกป้องแลนด์บริดจ์กันทั่วบ้านทั่วเมือง ต้านไม่ไหวจำเป็นต้องได้ก้อมแก้มบอกว่า แค่อยากชะลอไว้เฉยๆ ยังให้ทำอยู่ ไอเราก็นึกว่าคงจะรอดพ้นคงได้ทำต่อครับ ไม่กี่วันต่อมา หมออ๋องกลับจากไปดูงานหรือไปคุยกับใครที่สิงคโปร์ไม่รู้ กลับมาถึงปุ๊บก็มีชาวบ้านมายื่นหนังสือคัดค้านเลย ใช้ฝ่ายบริหารไม่สำเร็จรอบนี้ใช้รองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติของเราเลยครับ ปรากฏว่าแหย่รังแตนหนักกว่าเก่า โซเชียลลุกฮือขึ้นมาต่อต้านปกป้องแลนด์บริดจ์กันยกใหญ่เลยครับ เกินต้านไหวจริงๆ หมออ๋องก็ต้องเผ่นไปโน่นแหละทำเรื่องถูกขับออกจากพรรคอยู่ครับ ชาวบ้านก็หายไปเลยครับ ก็คิดว่าคงหมดเวรหมดกรรมแลนด์บริดจ์คงได้ทำต่อ ปรากฏว่าไม่ยอมครับ ล่าสุดตอนนี้หลังจากใช้คนไทยทำงานมันคงไม่สำเร็จได้ดังใจครับ ใช้รัฐมนตรีฝ่ายบริหารก็ไม่ได้เรื่อง ใช้ฝ่ายนิติบัญญัติก็ไม่ได้ความ เอาชาวบ้านมาสู้ก็ล้มเหลว รอบนี้ต่างชาติลงลุยเองครับ NGO องค์กรเอกชนต่างชาติต่อต้านเลยครับ บอกว่าแลนด์บริดจ์นี่ทำลายสิ่งแวดล้อม รบกวนวิถีชีวิต ก็ต้องถามแหละครับ ประเทศไทยเราลงทุนสร้างถนนหนทางเยอะแยะ เป็นหมื่นเป็นแสนกิโล ทั่วโลกเขาทำโรงงานโน่นนี่นั่น บางประเทศถึงขั้นปล่อยกัมมันตรังสีลงทะเล เราสงสัยคือไม่เห็นพวกคุณไปต่อต้านเดือดร้อนอะไรเลย ห่วงอะไรนักหนา กับท่าเรือสองท่าที่ชุมพรกับระนองกับทางเชื่อม 90 กว่ากิโลเนี่ย วิถีชีวิตคนไทยที่บอกว่ากลัวมันกระทบนะ ต่อให้ไม่ได้ทำนาที่นั่น เราจะไปซื้อที่ที่ใหม่ให้ทำครับ จะไปปลูกยางปลูกผลไม้ เราก็ไปที่ใหม่กว้างขวางกว่าเดิมครับ คุณจะมาเดือดร้อนอะไรกับสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นนี่ คุณไม่ทราบเหรอครับว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประชากรของเราครึ่งหนึ่งกำลังจะกลายเป็นคนแก่ เราจะไม่เหลือคนหนุ่มคนสาวมาทำงาน การลงทุนในแลนด์บริดจ์ตรงนี้น่ะ มันจะสร้างรายได้กำไรจากค่าบริการต่างๆนะจะเป็นสิ่งที่เอามาเลี้ยงดูคนเฒ่าคนแก่ของเราที่จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไม่ต้องมาบอกเลยว่าอยากได้เงินเดือนเดือนละ 3,000 เหมือนบางพรรค ถ้าประเทศเรารวยเหมือนดูไบเหมือนซาอุเหมือนบรูไนอ่ะจะเอาเงินเดือนละ 4-5 หมื่นยังได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือช่องทางที่จะเลี้ยงดูประชากรของเราในอนาคต แล้วเก็บกินได้จนถึงชั่วลูกชั่วหลาน เราจึงไม่เข้าใจว่าพวกคุณเดือดร้อนอะไรนักหนา มาอ้างสิ่งแวดล้อมอ้างวิถีชีวิต มันฟังไม่เข้าท่าเลยครับ เราสามารถรักษาให้ได้ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งจะปลูกคืนให้หมื่นต้น มันจะเสียหายอะไร แต่นี่คือชีวิตปากท้องอนาคตของพวกเรา ที่คุณมาขัดขวางไว้เนี่ยคุณไม่ได้ห่วงสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า จริง ๆ แล้วใครจ้างคุณมา ใครที่จะได้รับผลกระทบใครที่เสียผลประโยชน์จากโครงการแลนด์บริดจ์ของเราครับ